มาดามแนสนึกว่ามีมาดามแนสคนเดียวนะคะเนี่ยที่จะซื้อถังขยะราคา 5,000 บาท
ตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ทุกๆปี แล้วก็พบว่าไม่เคยสำเร็จเลยสักที
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาดามแนสมาแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นสิ้นเดือนมกราคมแล้วนะคะถึงเวลาที่เราจะต้องแกะต้นคริสต์มาสออกแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเราจะได้จัดบ้านต้อนรับเทศกาลใหม่ๆบ้างนะคะมาดามแนสก็รอผู้ช่วยคนสำคัญค่ะซึ่งก็คือน้องกรณ์นั่นเองนะคะ ว่ากว่าจะว่างนะคะมาช่วยคุณแม่แกะต้นคริสต์มาสก็ต้องเรียนออนไลน์กันทุกวันเลยล่ะค่ะวันนี้พร้อมไหมครับลูก
ครับ
พร้อมอ่ะงั้นเอากล่องมาเลยครับลูกเตรียมเลยนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะว่าเวลาที่มาดามแนสจะแกะต้นคริสต์มาสอะค่ะมาดามแนสวางแผนไว้ตั้งแต่แรกตอนที่เรามีต้นคริสต์มาสเลยนะคะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างอันนั้นด้วยครับลูกกล่องใหญ่ๆสีน้ำตาลนะครับ โอเค มาเลยนะคะเวลาที่เราซื้อต้นคริสต์มาสมานะคะ เราก็จะมีกล่องต้นคริสต์มาสมา ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้าค่ะเราอาจจะทิ้งกล่องหรือว่าไม่ได้เก็บเอาไว้ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ย สำหรับมาดามแนสอะค่ะอย่างที่บอกนะคะไว้ในคลิปที่ผ่านมาว่ามาดามแนสเน้นมากเลยในการที่ให้บ้านเนี่ยมีระเบียบแล้วก็สะอาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดามแนสก็ต้องวางแผนไว้ตั้งแต่แรกเลยว่ากล่องสำหรับเก็บต้นคริสต์มาสก็ต้องมีนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ display ไว้ตลอดไปนะคะแล้วก็กล่องเก็บอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอะค่ะที่เป็นเครื่องประดับตกแต่งก็ยังอยู่ นี่ค่ะสำหรับใส่
อันนี้ไม่ได้ใช้เลยครับต้นคริสต์มาสเต็มแล้ว
ครับอันนี้มันเต็มแล้วเราก็ไม่ได้ใช้นะครับอ่ะน้องกรณ์เอาวางออกนอกแล้วก็
นะครับปีหน้าใช้สีทองนะครับ
ได้ครับส่วนกล่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็น ของที่เราไม่ได้ใช้หรือว่าเก็บเอาไว้สำหรับเทศกาลอื่นๆที่มาดามแนทเคยจัดด้วยนะคะนะคะเรามาเริ่มแกะต้นคริสต์มาสด้วยกันเลยนะน้องกรณ์โอเคไหมครับมาน้องกรณ์อยากแกะอะไรก่อนครับเอานี้ก่อนไหมครับ
ครับ เอาเม็ดนี่ครับ
โอเคอ่ะ
แล้วก็อันนู้นแล้วก็อันนี้
โอเคอ่ะแกะนี้เดี๋ยวมันมีทำให้นะ
แต่ที่ตัดมามันเป็นสลับนะครับ
สลับสีเหรอครับ
ครับแต่จริงๆเก็บอย่างนี้ก็ไม่ได้หรอครับ
โอเคครับเอาสีนี้ก่อนนะ โอเคไหมครับ
ครับ
โอเคครับช่วยกันแกะ
ไม่รู้
ค่ะเก็บกันเหนื่อยเลยนะคะคนที่เหนื่อยคือผู้ช่วยคนสำคัญแล้วก็น้องฟ้านะคะแล้วก็พี่เอิญค่ะอ่ะเราเก็บของเรียบร้อยแล้วแต่พอดีมาดามแนทก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจริงๆแล้วมันมีกล่องเดียวหรือกี่กล่องน้องฟ้าเอาไปเก็บเลยค่ะแล้วก็อันนี้ค่ะก็คือกล่องจัดระเบียบที่มาดามแนทเตรียมเอาไว้นะคะเนี่ยนะคะกล่องพวกนี้เราก็จะไว้ดูว่าเทศกาลต่อไปนะคะหรือมีอะไรที่เรามาจัดได้น้องฟ้าเตรียมเอาไปเก็บเลยนะคะแล้วก็ เนี่ยค่ะพวกลูกบอลทั้งหมดนี่เพราะเราเก็บของเอาไว้คือเราเก็บกล่องของเขาไว้ตั้งแต่แรกใช่ไหมคะทีนี้ตอนเก็บอะค่ะมันก็จะไม่มีปัญหาในการหาที่จัดเก็บเลยนะคะแล้วเราก็จะมีชั้นวางของที่เราจัด บ้านไว้คราวที่แล้วอยู่แล้วใช่ไหมคะน้องฟ้าก็จะรู้แล้วว่าต้องเก็บที่ไหนใช่ไหมคะน้องฟ้าชั้น2นะคะเอาเลยค่ะ โอเคจ้า ที่สำคัญต่อจากการเก็บต้นคริสต์มาสที่มาดามแนสจะต้องจัดการให้เสร็จ ก็คือในเรื่องของ แกะของขวัญค่ะคุณผู้ชม ทีมงานให้เขาดูของขวัญหน่อยค่ะ อันนี้ถูกใจน้องกรณ์มากเลยนะคะของขวัญจริงๆมันมีเยอะมากเลยนะคะแต่มาดามแนสจะขอคัดมาเฉพาะ1กระเช้านะคะเพราะว่าของบางอย่างมันอาจจะหลายเดือนแล้วอย่างนี้นะคะตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่นะคะก็ประมาณ2เดือนนะคะแล้วก็ของใช้ในบ้านค่ะเพราะว่าของใช้ในบ้านเนี่ยหนึ่งถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็เก็บในครัวหรือเก็บใส่ตู้ได้นะคะถ้าเกิดเป็นของตกแต่งมาดามแนสจะเอาไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มาดามแนสไม่อยากให้ใครมาที่บ้านเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายที่สั่งเอาไว้ก็ต้องโฮไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันแกะกล่องของขวัญพร้อมกันเลยนะคะเลยไหมครับลูก
ครับ
แกะกระเช้าก่อนเลยไหมครับลูก
ครับ
เห็นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าอยากกิน
เพราะอะไรเพราะอยากกินโอเค ได้เลยครับมางั้นเราช่วยกันเดี๋ยวมันมีดูอันนี้ก่อนนะว่าแกะยังไงเราก็ต้องเก็บโบนี่เอาไว้ใช้ได้ไหมครับเนี่ย โบเนี่ย
น่าจะได้ผมเจอแล้วครับว่าต้องแกะ
โอเคดีมากเลยเป็นผู้ช่วย ที่ดีมากเลย แล้วก่อนเราเก็บตะกร้าไว้ใช้งานได้ไหม เอาไว้ใช้ได้ไหมตะกร้าเนี่ย
อืม ได้นะครับ
ได้ก็คือเรารีไซเคิลของนะคะตะกร้านี้เราก็เก็บไว้ได้เดี๋ยวมาดามแนสก็จะมีไอเดียในการจัดตกแต่งบ้านด้วยของรีไซเคิลพวกนี้นะคะ ให้มีระเบียบ แล้วก็สวยงามด้วยเราเริ่มจากที่กล่องเล็กที่สุดก่อนเนาะลูกเนาะ
ครับ
อันนี้นะคะก็เป็นจาก เพื่อนนะคะเพื่อนของมาดามแนสตั้งแต่วันขึ้นบ้านใหม่แล้วล่ะค่ะยังไม่ได้แกะเลยมาดามแนสเป็นคนที่เวลาจะแกะของขวัญเนี่ยค่ะจะรู้สึกเสียดายมากเลยนะคะไม่ค่อยกล้าแกะ แล้วจะแกะอย่างดีเลยดีนะคะที่เดี๋ยวนี้ค่ะของขวัญสมัยใหม่อะค่ะเขาจะใช้ที่ ผูกอะค่ะเป็นโบแบบนี้ริบบิ้นอย่างเงี้ยเราสามารถเก็บไว้ใช้งานได้แทนที่มันจะเป็นแบบพลาสติกที่มันมีความเขาเรียกว่าใช้แล้วก็อาจจะเชยเร็วนะคะหรือว่าฉีกขาดง่ายอะค่ะ จริงๆตามธรรมเนียมของต่างชาตินะคะตอนที่สมัยมาดามแนทไปเรียนหนังสือเนี่ยเวลาแกะของขวัญนะเราจะแกะต่อหน้าคนให้เลยนะแล้วก็แกะแบบฉีกๆเลยค่ะคือมันเหมือนเป็นธรรมเนียมของเขาอะค่ะ แต่สำหรับเราคือเราเก็บแบบเสียดายเนาะเห็นเขาห่อมาแบบอย่างดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่อยากจะแกะให้มันเละมาก คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวให้ดูหนึ่งใบ คือทุกใบอะค่ะ จะมีการห่อมาแบบนี้ทุกใบเลย นะคะ พอห่อทุกใบรวมๆกันแล้วก็รวมกันปุ๊บก็ห่ออีกนะคะ ห่ออีกแล้วก็ใส่กล่องแน่นหนามากเลยค่ะ ของขวัญชิ้นนี้มาจากเซ็นทรัลนะคะ ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ CentralHome ค่ะ คือจานที่มาดามแนทชอบมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยไหมครับลูก
ครับ มันหน้าตาคล้ายๆ
สวยมากเลยนะคะ แล้วมาดามแนทก็จะได้ใช้งานแน่ๆเลยล่ะค่ะ เพราะตอนนี้ที่บ้านเราก็มีเซตจานชามสวยๆแบบนี้แค่เซตเดียวนะคะ เพราะว่ามาดามแนทก็มี wish list เอาไว้ที่จะไปตามซื้อ แต่พอเจอช่วงปีใหม่แล้วก็ในช่วงนี้เราไม่ควรจะออกจากบ้านไปไหนมากนะคะ มาดามแนทก็เลยงดไปก่อน ขอบคุณคนให้ด้วยนะคะ อ่ะ ดูซิมันคืออะไร ให้คุณผู้ชมดู
อ๋อผมรู้แล้วครับ มันคืออะไร งั้นเดากันก่อนครับ ผมเดาว่ามันคือที่เหมือนใส่ซูชิอะไรมานั่นนะครับที่เป็นสีดำๆอะครับ
<laughs>
มันน่าจะเหมือนที่ยาย
ถ้าเป็นซาร่านะ อันนี้มันน่าจะเป็นที่วางสบู่วางของหอม
เหรอครับ แต่ผมเดาว่าเป็นอาหารนะ
ใช่ มา ดูนะ ลุ้นลุ้นลุ้น เนี่ยค่ะ
อ่ะ อืม
มันคือถาดสำหรับวางสบู่วางสบู่ล้างมือนะคะ สมมติสบู่ล้างมือวาง2ขวด อันนี้เป็นเครื่องตกแต่งของเขาครับลูก
ครับ
โอ้คุณผู้ชมเครื่องมันดีมากเลยค่ะ ดูนะคะ เนี่ยค่ะ
มีช้อนมาให้ด้วยครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวไว้วันไหนนะคะ มาดามแนทอ่ะจะทำคลิปวิดีโอประกอบ แล้วก็ทำกาแฟดริปกาแฟด้วยเครื่องนี้ดีไหมคะ อันนี้มันน่าจะเป็นอะไรได้ ถ้าไม่ใช่จานชามก็คงจะเป็นแก้วนะคะ เพราะในนี้มันเขียนไว้ว่าระวังแตกนะคะ เป็นสัญลักษณ์ ลุ้นนะคะ ผู้ช่วยคนสำคัญ หนีไปหาอะไรทานแล้วค่ะ เลยเวลาของว่างนานแล้วน่าจะหิว ว้าว มันคือ คอเรลค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ จำได้ไหมคะ ถ้าคุณผู้ชมย้อนไปดูคลิปนะคะ จะเห็นเลยว่ามาดามแนสเลือกชุดคอเรลไว้ ซึ่งชุดนี้เป็นชุดที่ถูกใจมาก ชุดนึงเลยล่ะค่ะ คอเรลเนี่ยค่ะ มันมีความผูกพันยาวนาน กับมาดามแนสมากนะคะ เพราะว่าถ้าใครนะคะที่เคยไปเรียนต่อหรือว่าไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาค่ะ จะรู้ว่ายี่ห้อ Corelle เนี่ยค่ะเป็นยี่ห้อจานชามที่คนนิยมกันมากๆเลยนะคะ เขาก็จะออกมาเป็นคอลเลกชันค่ะ แล้วก็ อย่างใบหนึ่งเนี่ยก็จะราคาไม่เบาเลยนะคะ ต่อใบเลยนะคะ เดี๋ยวไว้มาดามแนสไปรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งดีกว่านะคะ แล้วก็อันนี้มันมีเป็นเซตค่ะ โอ้แบบเพื่อนๆน่ารักมากเลยนะคะ คือมาดามแนสเลือกไว้เป็นเซตเล็กเซตน้อย แต่สรุปคือ เพื่อนๆก็คือจัดมาให้แบบครบเซตทั้งเซตนี้เลยค่ะ มาดามแนสเป็นคนจัดบ้านเนี่ยเน้นความสะอาดและมีระเบียบก็จริง แต่เราก็อยู่ในเขาเรียกว่ารีไซเคิลด้วยนะคะ ช่วยลดโลกร้อนด้วย เราทำเป็นตัวอย่างให้ลูกนะคะ เราสอนเขาเราก็ทำจริงๆอะนะคะ นี่ค่ะ นี่ของ Zara Home ในนี้มันเป็นสัญลักษณ์เหมือนเป็นแก้วเลยค่ะ มาดามแนทเดาว่ามันน่าจะเป็น แก้วจริงๆนะคะ เดี๋ยวขอแกะ ดู อันนี้อ๋อใส่เทียน โหลเทียนค่ะคุณผู้ชม จาก Zara Home สวยงามไหมคะ เนี่ยค่ะ เป็นสัญลักษณ์ให้เราดูว่าใส่เทียนข้างในนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มีเป็นคู่กันค่ะ มีอีกชิ้นหนึ่งนี่นะคะ มันคืออะไรคะทีมงาน สิ่งนี้ อ๋อมันคือ กล่องใส่กล่องจัดระเบียบค่ะ ใส่เครื่องประดับหรือว่าของใช้กระจุกกระจิกนะคะ ถูกใจมาดามแนสมากอีกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นการจัดระเบียบค่ะ ให้บ้านเนี่ยเป็นระบบระเบียบแล้วก็ดูเรียบร้อยนะคะ ชอบมากเลยค่ะ ขอบคุณคนให้นะคะ ขอบคุณ ดร.ภูวสานะคะ คือคุณไมค์นะคะ นี่ค่ะ ภูมิใจนำเสนอมาก เชื่อไหมคะว่าคนเนี่ยทำเมนูอาหารนะคะ โพสต์ลง Facebook เพื่อนๆอวดกันว่าเนี่ยเมนูจากหม้อทอดไร้น้ำมัน มาดามแนสไม่รู้จักและไม่เคยใช้ค่ะ เพราะที่บ้านเนี่ยแม่ครัวก็ทำอาหารอะไรไปอร่อยอยู่แล้วเนอะเราก็ใช้น้ำมันน้อยอยู่แล้ว แต่พอเราอยู่บ้านใหม่เนี่ยนะคะ มีคนบอกว่ามันต้องมีของมันต้องมีนะ ตอนที่เราไปทำ wish list เราก็เลยเลือกหมายตาเอาไว้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีคนซื้อให้จริงๆแหละค่ะ ว้าวว้าวว้าวคุณผู้ชม มันมาทั้งเซตเลยค่ะ มาทั้งเซตเลยค่ะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ ถูกใจคนที่เป็นเด็กอเมริกานะคะ ก็จะมักจะมีเครื่องเรือนยี่ห้อนี้เลยค่ะ เมเยอร์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นหม้อนะคะ แล้วก็ นี่ก็คือเป็นหม้อเหมือนกันค่ะ เป็นหม้อสองแบบแบบมีมือจับด้ามจับอย่างนี้นะคะ กับแบบ เป็นหูสองหูค่ะ ที่มีทีฟาวอีกอันหนึ่งนะคะ ที่มาดามแนทเลือก item นี้นี่ต้องบอกว่า ราคาพอสมควรเลยนะคะ โอ้ต้องบอกว่าขอบคุณคนที่แบบ ซื้อมามากเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆทั้งสองมากเลยค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะ ว่ากล่องสุดท้ายเนี่ยเป็นอะไร เดี๋ยวคุณตอนนี้มาดามแนสรู้แล้วค่ะว่าคืออะไร เดี๋ยวคุณผู้ชมมารอลุ้นกับมาดามแนสนะคะ มาดามแนสภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะอันนี้ค่ะ แล้วก็ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ มีคนซื้อมาให้ ขึ้นบ้านใหม่มาดามแนสจริงๆด้วย คิดว่าเฮ้ยอันนี้เราชอบอ่ะ เราก็จะซื้อเองอยู่แล้วนะ แต่เขาก็ซื้อมาให้เราอ่ะ <laughs> ทีมช่วยดึงก้นหน่อยแทนแทน มันคือ ถังขยะค่ะ ถังขยะที่มาดามแนทดูแล้วมันเป็นสีเขียวอ่ะ ชอบนะคะ เขียวเหนียวซับ แล้วก็ ถังขยะอันนี้มันเป็น soft close ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มาดามแนทตั้งใจว่าจะเอาไว้ที่โถงชั้น2ที่เป็นโต๊ะอาหารกับเก้าอี้ทานข้าวที่เป็นขาวดำแล้วก็ผ้าม่านเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้มันก็จะเข้ากันค่ะ เนี่ยดูสิคะ แล้วที่สำคัญคือถังขยะอันนี้ค่ะ มันไม่มีติดราคามา ราคา ขาด 5,000 ไป 50 บาทค่ะ นะคะ มาดามแนสนึกว่ามีมาดามแนสคนเดียวนะคะเนี่ยที่จะซื้อถังขยะราคา 5,000 บาท แต่ว่าพี่ที่ซื้อมาให้เนี่ย คือต้องบอกว่าเขาต้องแบบใจมากๆเลยนะคะ ที่ยอมซื้อถังขยะมาให้บ้านมาดามแนสในราคา 5,000 บาทเนี่ยนะคะ มันเก๋มากๆเลยค่ะ เอาไว้วันไหนมาดามแนสจะรีวิวให้ฟังนะคะ ว่าทำไมมันเก๋ยังไงมันดียังไงทำไมมาดามแนสถึงเลือกเข้าเป็น item wish list ในบ้านนะคะ เห็นไหมคะแม้แต่ถังขยะค่ะมาดามแนสก็จะคิดใส่ใจในรายละเอียด เพราะว่าการจัดบ้านนะคะ เราก็จะมีทั้งของที่เป็นแบรนด์ของแพงของถูกนะคะ แต่สุดท้ายแล้วมันควรจะเข้ากับการที่เราสไตลิสต์เอาไว้นะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วของที่ซื้อมามันก็จะเหมือนเป็นขยะจำได้ไหมคะที่มาดามแนทเล่าให้ฟังว่าการตกแต่งบ้านอ่ะ มันก็เปรียบเสมือนการลงทุนอย่างหนึ่งนะคะ เพราะถ้าเราแต่งบ้านสวยแต่งบ้านได้ดีอะค่ะ บ้านเราก็จะมีมูลค่านะคะ เพิ่ม แล้วคนที่อยู่ก็มีความสุขด้วยนะคะ แต่ถ้าเราสนใจซื้อแต่ว่าของเพราะว่ามันถูกอะค่ะ เวลาเราเอามาที่บ้านแล้วอะถ้ามันไม่เข้ากับสไตลิสต์ที่เราวางเอาไว้ บางครั้งมันก็จะเหมือนกับเป็นขยะได้ เพราะเราต้องเอาไปเก็บไปซุกซ่อนไว้นะคะ เราก็ไม่ได้ใช้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสาเหตุที่ 1 มาดามแนสทำ wish list และ 2 เวลามาดามแนสเลือกก็จะคิดให้มันเข้ากับสไตลิสต์ของบ้านด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถเอาเทคนิคพวกนี้ไปใช้ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าค่ะ เราจะพบกันในคลิปอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามเอาไว้นะคะ แน่นอนว่ามันจะเป็นคลิปที่มีความรู้แล้วก็สนุกสนานด้วยล่ะค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่ตามมาดามแนททั้งรื้อต้นคริสต์มาสแล้วก็แกะ กล่องของขวัญหลายๆกล่องแล้วนะคะ จำไว้นะคะคุณผู้ชมว่าการลงทุนนะคะกับที่อยู่อาศัยอะค่ะเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความสุขของเราหรือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าในเรื่องของตัวเงินค่ะ รวยใช่ว่าอสังหาเรื่องใกล้ตัวนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ